การเปิด cut back
Young nigga from the nine one, switch that over.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเปิด cut back ง่ายๆนะครับผมจะมีเทคนิคยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งเทคนิคการเปิด cut back นะครับเราก็จะเห็นว่ามีนักฟุตบอลระดับโลกหลาย ๆ คนนะครับที่เขานะครับใช้การเปิดในรูปแบบนี้นะครับในการทำประตูนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดที่เปิดเข้าไปจากด้านข้างนะครับผมเราเนี่ยจะมาอธิบายในขั้นตอนง่าย ๆ ก่อนนะครับ คือการที่เราเนี่ยจะทำการนำลูกฟุตบอลเนี่ยที่จะส่งไปให้เพื่อนด้านข้างเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง รูปแบบนะครับผมรูปแบบแรกเนี่ยคือเราเนี่ยจะเปิดเข้าไปอย่างตำแหน่งที่เขาเรียกกันว่าเป็นจุดเกรงใจระหว่างผู้รักษาประตูกับกองหลังนะครับผมก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยก็จะไม่ให้จุดที่ประแปรไปให้ผู้รักษาประตูนะครับผมหรือว่าเราเนี่ยแปไปให้กองหลังนะครับเราจะไปแปรไประหว่างตรงกึ่งกลางนะครับซึ่งมันเนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะครับว่ามันต้องเป็นจุดไหนนะครับแต่เราจะรู้ได้เลยนะครับเมื่อตอนที่เราเนี่ยเห็นกองหลังนะครับแล้วก็เห็นผู้รักษาประตูเราจะรู้เลยว่าเนี่ยจุดนี้แหละคือจุดเกรงใจระหว่างกองหลังและผู้รักษาประตูนะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็ยังไม่ต้องเคลื่อนบอลใดๆเลยนะครับเนี่ยครับให้บอลอยู่นิ่งๆก่อนนะครับแล้วเราเนี่ยฝึกแปไปที่จุดจุดเกรงใจอันนี้ก่อนนะครับแปตรงๆเลยนะครับผมนี่ครับแปด้านข้างแบบนี้นะครับแน่นอนครับเมื่อเราแปไปเนี่ยกองหน้าของเราเนี่ยเขาจะใช้คำว่าโฉบนะครับผมโฉบที่จะเข้ามายิงนะครับเนี่ยครับคือการผ่านบอลในรูปแบบง่ายๆรูปแบบแรกนะครับผมส่วนรูปแบบที่สองนะครับก็คือจุดแถวสองนะครับผม คือเมื่อเราเนี่ยทำการมองจุดแรกเนี่ยที่เขาเรียกว่าจุดเกรงใจแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็จะทำการเปิดเตะที่เขาเรียกว่าเตะหักข้อนะครับผมซึ่งการเตะหักข้อเนี่ยก็จะเป็นจุดที่แถวสองนะครับแถวสองก็คือเป็นจุดที่ตำแหน่งกองหน้าต่ำหรือว่ากองกลางนะครับที่เขาเนี่ยรอที่จะวิ่งเข้ามายิงนะครับผมแต่เราเนี่ยจะทำการมองไปที่จุดแรกก่อนนะครับผมนี่ครับมองไปที่จุดแรกจุดเกรงใจก่อนนะครับและจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการหักข้อนะครับก็คือการเตะ แปหักข้อธรรมดานะครับแป เปลี่ยนทิศทางบอลไปนะครับผมแต่เราเนี่ยจะไม่ทำการยืนแปว่าเราเนี่ย จะแปให้แถวสองเลยนะครับถ้าแบบนั้นเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็จะจับทางเราได้นะครับว่าเราเนี่ยจะทำการแปไปให้แถวสองนะครับเราจะทำการมองในจุดแรกก่อนนะครับเหมือนว่าเราเนี่ยจะทำการแปจุดแรกนะครับแต่ปรากฏว่าเราเนี่ยทำการหักข้อไปให้แถวสองวิ่งเข้ามายิงนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานเบสิกง่ายๆนะครับสำหรับการที่เราเนี่ยได้บอลด้านข้างเนี่ยแล้วเราจะเปิดบอลไปให้เพื่อนเนี่ยเรามี สองจุดแค่นี้นะครับเราก็จะสามารถเปิดบอลให้เพื่อนแบบง่ายๆแล้วนะครับผมแต่เมื่อเรามาเจอสถานการณ์จริงแล้วนะครับแน่นอนครับการที่เราจะได้บอลเนี่ยแล้วเราก็จะทำการส่งเข้าไปให้เพื่อน ง่ายๆเนี่ยแน่นอนมันเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าสถานการณ์จริงเนี่ยมันจะมีกองหลังนะครับผมที่จะมาขวางเราอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อเราจะเตะแน่นอนเขาจะต้องกันไม่ให้เราเนี่ยเตะเข้าไปอย่างง่ายๆเลยนะครับผมซึ่งวิธีสามารถเตะเข้าไปได้เนี่ยผมก็จะมีสองรูปแบบง่ายๆนะครับผมรูปแบบแรกก็คือการเลี้ยงจี้เข้าหาเส้นนะครับผมเนี่ยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเลี้ยง เลี้ยงจี้เข้าไปเร็วๆเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเตะหักข้อเข้าไปนะครับผม ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยจะไม่สามารถมองเพื่อนแล้วก็ใช้ตรรกะการมองจุดเกรงใจหรือว่าจุดแถวสองได้แล้วนะครับเราต้องใช้จุดที่เขาเรียกกันว่าจุดนัดพบนะครับผมคือเป็นจังหวะที่เมื่อเราเนี่ยจะเลี้ยงเนี่ยเราดูเพื่อนแล้วเพื่อนเนี่ยรู้แล้วว่าเนี่ยเราเนี่ยจะเปิดบอลไปทางนี้นะครับคือเราเนี่ยจะต้องรู้กับเพื่อนนะครับว่าเราเนี่ยจะเปิดไปอย่างจุดนี้นะครับผม ซึ่งเป็นจุดที่เราเนี่ยเมื่อเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ยรออยู่จุดจุดนั้นพอดีนะครับซึ่งเราเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากเลยนะครับเราแค่ทำการเลี้ยงจี้ไปให้สุดนะครับแล้วก็ เปิดบอลเอาบอลเนี่ยเข้าไปอย่างข้างในให้ได้นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเป็นหน้าที่ของเพื่อนเราแล้วนะครับที่เขาเนี่ยจะทำการเข้ามายิงนะครับผม และวิธีที่สองเนี่ยก็คือเมื่อเราเนี่ยเจอคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ทำการเลี้ยงจี้ไปหาสุดเส้นนะครับผมแต่เราเนี่ยทำการแตะบอลนะครับหนีออกจากคู่ต่อสู้นะครับผมเนี่ยครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราเจียงลิกจี้เข้าหาคู่ต่อสู้แล้วใช่ไหมครับแล้วเราเนี่ยทำการแตะนะครับหนีออกจากคู่ต่อสู้นะครับผมนี่ครับแตะในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเปิดเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับผม Second choice second second choice is ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ควบคู่ไปกับลักษณะการเลี้ยงจี้นะครับเพราะเราสมมติว่าเราเนี่ยเอาชนะเขาด้วยการเลี้ยงจี้บ่อยๆแล้วเนี่ยแน่นอนเขาก็จะสามารถจับทางเราได้แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเราเปลี่ยนจากการเลี้ยงจี้เนี่ยไปการแตะออกนะครับแล้วเราก็มองเพื่อนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเปิดเข้าไปนะครับผมมันก็จะเป็นเทคนิคการเอาบอลเข้าไปข้างในได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมแต่มันก็จะเหมือนกันนะครับคือเราเนี่ยจะต้องรู้กับเพื่อนข้างในนะครับมีจุดนัดพบนะครับว่าเนี่ยเราเนี่ยจะเปิดเข้าไปยังทางนี้นะครับเรามองเพื่อนเนี่ยว่าเขาพร้อมแล้วเนี่ยเราใช้ทักษะการเลี้ยงจี้และทักษะการแตะหนีออกมาเนี่ยสองแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าเราเนี่ยจะสามารถเปิดให้เพื่อนได้เข้าทำประตูได้อย่างแน่นอนนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับและวันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
You brought him today?
Yeah, he wanted
Where doctor go?
he wanted to come.
No, last time I'm lose. I'm lose your team.
Oh man, you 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 kill everybody there.
Okay. Thank you.